ทั้งของรับบริจาคงานวันครูทั้งรับบริจาคของมูลนิธิก็เลยดึงมาข้างนอก ตอนแรกผมก็ดูว่ามันจะเหมาะไหมแต่พอดีเห็นมองพอดี ไปจัดแล้วดูดีนะครับ มันพื้นที่มันให้ ก็โอเคครับก็ดี ส่วนเรื่องอื่นๆผมว่าก็เหมาะสมดีอยู่ทุกอย่างในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์การบริจาคอะไรต่างๆ อาจจะได้ไม่เต็ม 100% แต่ก็ปีหนึ่งได้ 50,000 กว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โอ้ใครจะคิดว่ามูลนิธิจะมีเงินเป็นล้าน
มันก็ค่อยๆเป็นค่อยไป
แล้วมีใครมีอะไรจะ
ถ้าคนหนึ่ง2 ล้าน
เสนอเพิ่มเติม
มันก็ได้ไปเรื่อยๆ10 ปีไปข้างหน้า
ไม่มี
ขออนุญาตนิดนึงในเรื่องของสถานที่นะครับมูลนิธิ ก็คงไม่ได้ว่าประชุมปีละสองครั้งหรอกนะถ้าจะมาใช้อะไรต่างๆ ก็ด้วยความยินดีนะครับ ไม่จำเป็นว่าผมต้องอยู่นะครับ <laughs> เห็นท่านเลขาก็ประสานว่าท่านอยู่วันไหนอะไรต่างๆรู้นะครับว่าถ้าผมมาอยู่แล้วจะไม่ได้ประชุมอย่างนี้นะก็ไม่เป็นไร แต่ก็ ยินดีให้แจ้งมานะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับก็ไม่ยากเพียงแต่ว่ายังไม่ต้องติดยังไม่ติดงาน
มันเป็น
ห้องประชุมนี้นะครับ ก็ได้ ปรึกษาหารือพบปะอะไรกันตรงนี้นะครับ
มีอันหนึ่งที่เราคุยค้างไว้นู่นแต่ว่า เรื่องเกี่ยวกับตู้เก็บเอกสาร มูลนิธิ คือเราอยากจะมีใช่ไหมแต่ว่าจะไปขออะไรตอนนั้นที่จะไป
มันชำรุดครับ
ผมว่าซื้อใหม่เลยนะซื้อใหม่เลย
มันชำรุด
ท่านจะเก็บอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว
มันไม่มีอะไรเก็บหรอกครับ
ทุกอย่างที่มี
คือตอนนี้นี่สมาคมเราซื้อตู้เหล็กไว้ หนึ่ง ตู้เหล็กลิ้นชักนะ
ครับ
สี่ชั้น
โอ้
ตอนนี้ผมก็เก็บของสมาคมอยู่ ส่วนมูลนิธิจะแบ่งใช้สักหนึ่งตู้ก็หนึ่งชั้นก็
หนึ่งชั้น
น่าจะอนุญาตได้นะ
มันไม่มีเอกสารอะไร
เพราะตอนนี้ผมก็แบ่งตู้แบ่งสมาคมผู้บริหารกับวันครู ของผมที่จัดนะวันครูแล้วก็
ท่านเนี่ยอย่างเนี้ย
มูลนิธิก็ได้
แต่วันนี้ได้ยอด
แต่ยังไม่เก็บเป็นระบบเท่าไหร่มั้งแต่ก็ คือให้มันอยู่ในตู้นั้นได้
การใส่ใจ
ก็จะใช้ก็ได้
ครับตกลงทางสปอเก่านี่เป็นไงตัดขาดกันหมดโลกหรือไม่ได้
ทางสปเก่านี่ คือเดิมตอนท่านผอวนะท่านอยู่นะฮะท่านทำหนังสือมอบให้ผมเป็นผู้ดูแล แต่ทีนี้ผมก็ไม่ได้ไปดูแล ผมก็เกรงว่าเกิดไฟไหม้อะไรต่างๆ ผมก็จะได้รับโทษโดยปริยาย ผมก็เลยทำหนังสือส่งคืนแล้วแหละทำหนังสือส่งคืนให้ดูแล แต่ ก็ยังเหมือนกับพวกเราช่วยกันดูแลนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มีอะไร มีมหาวิทยาลัยชีวิต มหาวิทยาลัยชีวิตมาขอใช้ ก็ให้ใช้ชั่วคราว เขาก็ แต่ก่อนนายก้องเช่าอยู่เนาะ ว่าจะให้ปีละ 20,000 นี่ประธานกลุ่มสามคน มาทำข้อตกลงบันทึกไว้อย่างดี ไม่ได้สักบาทนะครับ แต่ตอนนี้ท่าน
มนูญ
ท่านอะไรนะ
ซ้าย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ท่านอะไร ผอ.
แสงแก้ว
อะไรนะ นายบุญธรรม นายกบุญธรรม ท่านมาเป็นผู้อำนวยการเนี่ย ตอนนี้ท่านให้มาแล้วสองครั้งมั้ง ครั้งละ 5,000 ผมก็เอาเข้าในสมาคม ถือว่าเป็นของส่วนรวมทุกคน ผมก็เป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ก็เอาเข้าเป็นรายได้ของสมาคม ยังไงก็ได้ช่วยกันสมาคมให้มันเข้มแข็งนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้มแข็งพอ อะไรต่างๆ เงินทองยังสู้มูลนิธิไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีพอที่จะทำอะไรต่างๆ นะครับ ผมก็เอาเข้าในสมาคมเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็ในการหารายได้ให้สมาคมเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมในแต่ละปีนะครับ ตอนนี้เราก็ยัง
ท้ายเอาหลังเลย
ยังไม่เข้มแข็งนะครับ ส่วนหนึ่งก็บอกว่าถ้ามันมีรายได้ในงานวันครูก็แบ่งครึ่งกัน ก็ดูแล้วมันก็ริบหรี่นะครับ ปีหนึ่งก็มีเงินเหลืออยู่บางทีไม่ถึงหมื่นนะครับ แต่ว่าเราก็มีเงินสะสมในเรื่องของงานวันครู เพื่อนฝูงก็บอกว่าเงินมันเยอะนะ อยากให้คืนสู่ประชาชน ผมก็เอามาซื้อทองนะครับ มาซื้อทองแจก ปีนี้ก็ 20,000 นะครับ ก็ปีนี้ 20,000 เนาะ 20,000 เพราะว่าทางท้องถิ่นก็จ่ายเองนะครับ 5 เส้น
บ่ทันได้มีพื้นที่
ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้มันได้ร่วมเหลือบ้างนิดหน่อย อย่าให้มันขาดทุนก็พอนะครับ ก็เรียนแจ้งให้ทราบนะครับ
เกี่ยวกับมูลนิธินะครับ เราก็มีเสนอว่าอยากจะมีที่ตั้ง